ฮะ ฮะ ไป
ยังไม่แจ้งเพิ่งเที่ยงคืน
ฮะ
เพิ่งเที่ยงคืน
เพิ่งเที่ยงคืน
อืม ยังไปนอนก่อน
ไป
ว้าย
บ้านกูไม่มีใครอยู่นะ
เออไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไร นอน นอนเท่านั้น
อยากไปบ้านนะจี
อืมก็ไปสิเนี่ยเที่ยงคืนเนี่ย
ฮะ
เที่ยงคืนเนี่ยไปได้ไหมล่ะไปสิ
เดี๋ยวนี้
เออ
ถ้ากูไปกูก็ไปได้แต่กูก็
ไปสิ
ไปไม่เปิด อะไรไม่ได้ก็กุญจกุญแจ
เดี๋ยวให้กุญแจไปถ้าจะไปอ่ะ
มันมันต้องใส่กุญแจไอ้หนึ่งอ่ะ
เออฉันจะนอน
อ๋อ
ฉันจะนอนถ้าอยากไปไปเองนะ
แม่ กูเดินหลายเที่ยวแล้วยังไม่ได้นอนตั้งเยอะแต่ก็ยัง
เออก็ไปนอนสินอน
อันนี้มึงก็หดได้เนี่ย
เออ
นะ
เออ
เออกูเห็นหดได้
เออมันหดได้เออ
แม่กูจะไปได้ยังไงวะเนี่ย
นอนทางที่ดีนอน นอนตื่นก่อนแล้วค่อยไป
ไอ้กูคนเดียวกูก็กลัว
อืมกลัวก็นอนที่ก็นอนก่อนดิ ไปนอนนอนก่อน เพราะตอนนี้ยังไปไม่ได้ กลัวไม่กล้าไป
ฮะ
ตอนนี้ยังไปไม่ได้กลัว มันเที่ยงคืนน่ากลัว
ก็กูคนเดียวจะสองคนไม่กลัว
เออไป
เผื่อไม่เจออะไรก็
ใช่สิไปคนเดียวน่ากลัวไม่ได้ต้องนอน
ไม่เอา
ต้องนอนก่อน
แล้วใครมันไว้มันนอนเนี่ย
ไหนอะ
เด็กที่มากับมึงอ่ะ
เห็นแล้วมันก็นอนกันไป
มันไปนอนไหนอ่ะ
นอนนู่นในบ้านนู่น
เออ
อืม
แม่กูจะไปได้หรือไง
อืม ไม่ยอมนอนอีกแล้ว
กูคนเดียวด้วย
อืม ไปนอนก่อน โอ้โหลุกมาอีกแล้วนะคะ
เนี่ยไอ้เจ้านี่มึงก็จะพังนะ
เออปล่อยมัน
มันลุดลงมาต้องยาวไปเลยเลยหดขึ้นไปนะ
โอ้ดีละโอ้มันหลุดลงมาเพดานเนี่ยนะ
มึงก็รู้แล้วเหรอ
โอ้โห เออ มันหดขึ้น
นึกก็ไม่รู้
มันหดไปได้ ไม่หลับไม่นอนนะครับทุกคน
แล้ว กูไปไปเปิดได้มั้งบ้านนะ
ได้ไป
ไม่ได้ใส่กุญแจ
เออ ไม่ได้ใส่กุญแจ
แล้วเปิดฟืนเปิดไฟตรงไหนก็ไม่รู้
เออไป ไปนอนที่นอนรอก่อนให้มันแจ้งก่อน
ฮะ
ไปนอนที่นอนรอก่อน นอนบนเตียงมันรอก่อน
ทีเนี้ย
เออ ไป อืม พูด
ก็อยากไว้เลยไอ้เจ้านั้นมันจะหลุดลงมานะนะผมกินไปได้นะ
จ้า จ้าจ้า
มัน